ก็ <coughs> ก็สวัสดีนะครับ วันนี้มีหมากกองโจรเท่ๆมาให้ดูนะครับ เป็นกระดานที่สอง
Hmm.
อันนี้กระดานแรกนะครับ กระดานแรกก็ไม่ค่อยเท่เท่าไหร่นะครับ มาดูกระดานที่สองนะครับ อันนี้ดูเป็นการเดินหมากกองโจรนะครับ เจอกับมาตรฐานเปิดก่อน อันนี้ก็ปกตินะครับ ผมก็เดินแบบนี้นะครับ เป็นโจรสองหน้า บางคนเรียกโจรอีอ้อยนะฮะ อีห้อย อีห้อย ตรงนี้เราก็แลกกันไปนะครับ คนละสองนะครับ เราจะกินอีกลูกหนึ่ง อันนี้คือจุดพลาดของเขานะครับ เขามากินสองตรงนี้เป็นเหตุให้เขาแพ้เลยนะครับ อันนี้ขับรถไม่ดีนะครับ ไปจี้ตูดเขานะครับ ไม่ดีนะครับ ถ้าเป็นรถ ถ้าเป็นรถยนต์นะฮะ ไปขับจี้ตูดเขานี่ไม่ดีนะครับ แต่เป็นหมากฮอตนะครับ ไม่เป็นไรครับ โอเค คู่ต่อสู้ก็ยอมแพ้ไปนะครับ ทีนี้เรามาดูกระดานที่สองนะครับ ชื่อแกนี่ ชื่อแกนี่ใช้ได้เลยนะ เดินช้าพวกน่ารำคาญนะฮะ มาดูกระดานที่สองนะครับ แต่แกก็เดินไวใช้ได้นะครับ ไม่รู้ว่าแกจำหมากหรือว่าอะไรมายังไงนะครับ เดินไวชิบหาย เดินไวจริงๆนะฮะ โอ้ ทีนี้ก็ อ่า ทีนี้กองโจรนะฮะ แก อาจารย์เขาชนตรงนั้นนะครับ เขาเบื่อกองโจรนะฮะ เออ ถ้าเกิดว่าโดนตัดตรงนั้นนะครับ ให้เราขึ้นเหมือนมาตรฐานที่โดนตัดข้างนะฮะ ขึ้นเป็นทรงมาตรฐานที่โดนตัดข้าง หรือว่าโดนตัดหน้าก็ใช้แบบนี้นะครับ ทรงนี้ได้เลยนะครับ มันนี่คือทรงมาตรฐานที่โดนตัดข้างนะฮะ ถ้าใครเคยเล่นมาตรฐานก็เอาจัดชุดนี้ไปเลยนะครับ อ่า นี่ครับ ไปตรงนี้ครับ ถ้าเขาไปสิบสามนี่เราต่อสองนะครับ อ่ะ อันนี้โคตรเท่เลยนะครับ เอากำไรก่อนนะฮะ เอาเปรียบคู่ต่อสู้ก่อนนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับ อาจารย์ยอมยอมแพ้ไปนะครับ โอเคครับ ก็ขอบคุณนะครับที่ติดตามนะครับ มาดูเป็นกำลังใจนะครับ
Hmm.
พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ